สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการวางเดิมพันหวยกับ SBOBETauto นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ ให้เลือกเมนูเกม จากนั้นให้เลือกเมนูลอตเตอรี่ และเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าจอหวยไทย หวยเวียดนาม หวยลาว เราเลือกที่เมนูหวยไทย จากนั้นจะเจอกับหน้าจอให้เลือกวางเดิมพัน แทงหวยกับหวยชุด เครื่องหมาย question mark เมื่อคลิกเข้าไปดูจะเป็นการแสดงกฎกติกาการเดิมพัน ในที่นี้เราเลือกเมนูแทงหวย เมื่อเข้ามาแล้วที่หน้าจอจะแสดงงวดของการเดิมพัน เวลาที่จะปิดรับ ตารางด้านล่าง ให้ใส่เลขที่ต้องการเล่น จะเล่นบนล่างหรือว่าโต๊ด ให้ใส่จำนวนเงินที่วางเดิมพันลงไปเลยค่ะ ในที่นี้เราเลือกเล่นเลข แปดเจ็ด บนล่าง วางเดิมพัน ห้า บาท รวมเป็นเงินวางเดิมพัน สิบ บาท อัตราการจ่ายของเลขนี้คือบาทละ เก้าสิบสอง ต่อไปเราเลือกเล่นเลข ห้าแปดเจ็ด บนล่างโต๊ด วางเดิมพัน ห้า บาท รวมเป็นเงินวางเดิมพัน สิบห้า บาท อัตราการจ่ายของเลขนี้คือ บนบาทละ แปดร้อย ล่างบาทละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และโต๊ดบาทละ หนึ่งร้อยสี่สิบ รวมเงินวางเดิมพันทั้งหมด ยี่สิบห้า บาท เมื่อลงเลขที่ต้องการจะเล่นครบถ้วนแล้ว ให้กดที่เสนอ ระบบจะแสดงตัวเลขที่เลือกเล่น และจำนวนเงินวางเดิมพันเพื่อให้ตรวจสอบอีกครั้ง หากถูกต้องทั้งหมดกดยืนยัน เดิมพันสำเร็จแล้วกับหน้าจอปกติได้เลยค่ะ ท่านสามารถเช็คข้อมูลการเดิมพันได้ที่เมนูประวัติเดิมพัน หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ แอท sbobet auto ทีมงานมืออาชีพยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ